พี่ช่วยพ่อบีมเลี้ยงน้องอัยยา FC แสนเอ็นดูทั้งขำทั้งสงสาร ขึ้นแท่นคุณพ่อลูกดกอีกคนของวงการบันเทิงสำหรับนักร้องขีดกลางนักแสดงหนุ่ม บีม กวี ตันจรารักษ์หลังจากที่ภรรยาคนสวย ออย อติพร ให้กำเนิดลูกสาวฝาแฝดน้องออไม้หันอากาศยาวาขีดกลางน้องอัญญา เมื่อวันที่ 22 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2022 ที่ผ่านมา เผลอแป๊บๆจะ 5 เดือนแล้ว พัฒนาการเติบโตสมวัยเป็นที่รักของครอบครัวและแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมือง ล่าสุดแฟนคลับมีการแชร์โมเมนต์พี่พับปี้พี่ชายฝาแฝดคนโตกำลังนอนดื่มนมและคอยป้อนนมให้กับน้องสาวฝาแฝดน้องออไม้หันอากาศยาวาหลายคนเห็นแล้วก็อดแซวไม่ได้ตัวเองก็ต้องโตน้องก็ต้องเลี้ยงอายาก็สู้ชีวิตมาก